วันที่ สิบแปด มิถุนายน คุณได้ สาม ดาบ ส่วนเขาได้ราชินีถือดาบนะคะ วันนี้นะคะต้องระมัดระวังเรื่องของความขัดแย้งนะคะ เรื่องไม่สบายใจนะคะที่จะเกิดขึ้น ต้องเผื่อใจไว้บ้างนะคะ ทั้งเรื่องของการงาน เรื่องชีวิตทั่วไป แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ด้วย ระมัดระวังคำพูด แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวกับมือที่สามด้วยนะคะ แฟนคุณได้ราชินีถือดาบ อันนี้ไพ่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าคุณก็เป็นดาบ เขาก็เป็นดาบ แต่ว่าแฟนคุณเนี่ยก็จะตัดสินใจด้วยเหตุผลนะคะ แล้วก็อาศัยความอ่อนโยน ด้วยความที่ไพ่เป็นเพศหญิงด้วยนะคะ ก็อาจจะดีกว่าคุณ แต่ว่ามันอาจจะสื่อถึงการเอาแต่ใจได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ยังไงต้องใจเย็นๆใส่กันเนาะ มีไพ่ Wedding แล้วก็ Ask Your Angels คุณสองคนยังมีความเป็นคู่กันนะคะ ถึงแม้จะมีปัญหาเข้ามาวันนี้ อยากได้อะไรเนี่ยขอพรจากจักรวาลได้เลยนะคะ จะสมหวัง คนโสดสนิทนะคะ วันนี้ยังไม่แนะนำให้สละโสดนะคะ คุณจะเจอคนที่เสน่ห์แรงมากๆเลย แต่เมย์มองดูแล้วเนี่ยมันอาจจะมีความเข้ากันไม่ได้อยู่ ยังไงถ้าจะคบหาต้องให้เวลานะคะ ศึกษาดูใจกันนานๆนะ